จะทุกพุทธองค์ก็มาจบให้เท่านั้นแหละไม่ได้มาให้ทำอะไรไม่ได้มาให้เพื่อเป็นอะไรกัน ไม่ได้มาสอนให้ใครเป็นอะไร มาจบให้ทางนั้นมายุติให้ทางนั้นยุติสมุทัยให้ทางนั้น ไม่ได้มาสอนให้ใครเป็นอะไร ไม่ได้มาสอนให้เทพเป็นพวกเทพไม่ได้สอนให้พรหมเป็นพรหมไม่ได้มาสอนให้มนุษย์เป็นมนุษย์ แต่คุณคิดกันไปเองตีความไปเอง ที่คุณจะเป็นนั่นเป็นนี่กันไปเอง แต่ท่านมาจบให้ ตัวท่านเองก็ยังไม่ได้เป็นอะไร มาเพี้ยนกันเองอ่ะมา ปรุงแต่งกันเองคิดปรุงแต่งกันเองผิดเพี้ยนกันไปเอง ท่านจบให้ ท่านให้จบท่านมาจบให้ แต่พากันไปไม่จบ <laughs> พากันไปไม่จบไปเองอ่ะ
ตอบมาเรื่อยๆตอบเรื่อยๆเลย
พากันไปหลงปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้ไปเอง ท่านล้างเรื่อยมันก็ไปเรื่อยเป็นวัดเป็นภพภูมิไปเรื่อย ท่านมายุติให้ท่านมาจบให้แต่คุณก็ดันเอาไปไม่จบกันเอง มาเช้าก็พูดหมดแล้วเนาะ
ครับ
หมดแล้ว
ตรงนี้ท่านก็อยู่ต่อมาตั้งแต่ตอนนู้นเลยเหรอไม่ไปไหน
สุดแล้ว นี่ก็ไปแป๊บหนึ่งก็มา ดังนั้นคำถามทั้งหลายมันก็คือเป็นคำถามของทุกภพภูมิ คำตอบก็เป็นคำตอบให้กับทุกภพภูมิ
这些问题都是源自于每个人都是
เมื่อเช้า
มาสอนแล้วมันทำให้มันติด ยื่นต่อไปเรื่อยๆยื่นต่อไปเรื่อยๆ
ใช่
ตัดทุกประเด็นเลย ตัดไปเรื่อย
สมกับที่ท่านมาจบให้
ๆครับ จบหมดเลยครับ
<laughs> มาจบให้ ทุกพุทธันดรก็จบให้ทั้งนั้นมาจบให้ ไม่ได้มาให้เพื่อเป็นอะไร
都是
ก็มาหลงเป็นกันอยู่แล้วใช่มันเป็นอะไรอีกล่ะ ใช่ไหม ก็มันก็หลงเป็นกันอยู่แล้วแล้วใช้มันเป็นอะไรอีกนะก็จะมาจบตัวหลงเป็นให้ คำว่าเป็นของคุณทั้งหลายคือเป็นทุกข์
不需要帮助自己
คำว่าเป็นทั้งหลายของคุณคือเป็นกรรม
都是业障，
เป็นวิบากกรรม
都是业障。
ใช่เป็นอะไร ต้องจบให้
所以世尊
จบอะไรแล้วจบให้ก็จบตัวจบเอง
就是结束
ไม่ได้ให้ไปจบอะไรนะให้จบตัวจบเอง ให้ยุติตัวยุติเองไม่ใช่ไปหลงไปยุติอะไร ยุติตัวยุติเอง พอจบให้เนี่ยมันจะง่าย มันจะไม่ลำบาก แต่ถ้าไปสอนเขาเนี่ยจะลำบาก ถ้าคนไหนเขาช่วยตัวเองได้เราก็ไม่ต้องไปยุ่ง
如果是人家自己能自助，那就
คลายช่วยตัวเองได้ก็ต้องปล่อยเขาให้เขาช่วยตัวเอง ถ้าเขาช่วยตัวเองไม่ได้เราต้อง เข้าไป
自己帮助不了，
ใช้กำลังใช้พลังใช้อนุภาพเข้าไปหน่อย
用那个能量的力度力量。
ช่วยกัน
那个南方朋友说，你说要北京，北京不能走，一走就要好久以后。然后那个
เขารู้มาตั้งแต่ก่อนเกิด
他还是
เขารู้มาตั้งแต่ก่อนเกิดจะมาทำไม
之前就知道来，
เขาสว่างไสวกันมาตั้งแต่ก่อนเกิด สัจธรรมเขาก็ฟังกันมาก่อนแล้ว
出生之前就光明了，真理实相，他们在出生之前
สัจธรรมเนี่ยไม่ได้ฟังกันมาแค่ยุคเดียวฟังกันมาหลายยุคหลายสมัยของพุทธองค์
经真理不光只是
มันมาเรื่อยๆไงมันสืบเนื่องมาเรื่อยๆในวิถีแห่งผู้โปรดทั้งหลายมันก็มาเรื่อยๆ
多生就是来说，就是不断不断的
เป็นบารมีขั้นพื้นฐานเลยคือโปรดสัตว์
那最基本的基础就是度化
เป็นบารมีที่เป็นฐานเลยเป็นฐานของบารมีทั้งหลายทั้งปวงคือโปรดสัตว์
哦，它
จบช่วยสรรพสัตว์
是度化众生，这是最基本。
มาแล้ว ดังนั้นคนเหล่านี้ทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องไปสอนเยอะ
所以这些人不用教太多。
ถ้าเขาเจอเนื้อหาที่เป็นแก่นแท้สัจธรรมแล้วเนี่ยมันจะเปิดขึ้นเอง
实相，那他知道开
ของเก่ามันจะเปิดเอง
那些旧有的东西呢，
จะกี่พุทธันดรก็เนื้อหาเดียวกันหมด
无论是历经多少
ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเหมือนกันไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเหมือนกัน จบตัวจบเองเหมือนกันหมดเลยทุกพุทธันดร
的
เพียงแต่ต่างภาษา
只是用不同的言语
ต่างบัญญัติ
表述。
คนที่มันเคยตรงมาอยู่แล้วใช่ไหม
这些处境与实相都是有的。
พอมา เกิดจุติใหม่เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิใหม่พอได้ฟังใหม่ก็ทันทีก็สอดคล้องทันที
他再重新的再化再听一遍，
ทุกอย่างเปิด
当即又可以吻合，所有一切都会
ไอ้ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองเนี่ยมันทำให้ไม่ติดขัดข้องคาอะไร
抓他能够将
มันทำให้อัจฉริยะไปเองในจิตในใจก็คล่องแคล่วอัจฉริยะไปเอง
在人心识里面自发
ปัญญาก็อัจฉริยะไปเอง
护法自护
ต้มตัวเอง
自
ไม่ต้องไปสอน
不用去顾，也不用去教。
ยุ่งยาก แล้วความไม่ยึดติดนั่นน่ะมันจะสอนเขาเอง
不执着他的心识会教他自身。
มันจะสอนทุกคนเอง ไอ้ความไม่ยึดติดเนี่ย มันจะสอนทุกคนเอง
不执着会自发的去教导，
มันจะสะท้อนสอนกันเอง
会反射
เตือนกันเอง บอกกันเอง
自发的就
สะกิดจิตสะกิดใจเอง
一些物化自性的，他会去自发的触动你的这个心识的运动。
ก็แค่ดูแลเขาดีๆตอนที่เขาเด็กๆเขายังช่วยตัวเองไม่ได้ดูแลอยู่แค่นั้นแหละ
就是他还无法自理的时候，照顾自己的时候，你就是把他照顾好就好。
ช่วงที่เขายังเด็กๆเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะแต่จิตเขารู้นะ
但他的心识是知道的，是了悟的，
เทพเขาก็รู้
他的灵识是了悟的，是知道的，可以。
แต่ก็ต้องได้ฟัง ในสิ่งที่เป็นเนื้อหาเดียวกันกับทุกๆพุทธันดรกับทุกพุทธองค์
他听的是跟每个佛就是时期所经文的是一样的
นิโรธสัจจะนิพพานสัจจะวิมุตติสัจจะ
这是寂灭的原理，涅槃的原理。
นะ ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเรียกว่าวิมุตติสัจจะ
不抓住，不抓住的
ไม่ใช่ไม่ยึดอะไร
寂灭的
ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเนี่ย
不是去不抓住，
วิมุตติสัจจะ
就是不抓住，不抓住的本身，这就是寂灭的原理，
เนื้อหาเดียวกันหมด
都是同样的内容。
ไม่ตัวไม่เองเนี่ยจบตัวจบเองยุติตัวยุติเอง
不抓停止掉停止，
ตัดตัวตัดเองก็ทั้งหมดของเนื้อหาตรัสรู้อยู่แล้ว
都是全部
ก็ต้องได้ฟัง
解脱的内容，内容
นั่นแหละ
就是听吗？
นิโรธสัจจะ
寂灭的原理。
ฟังแล้วของเก่าที่มันมีเนื้อหากันมาอยู่แล้วก็ทันที
就有的这些
ทันทีเลย
内容，当即就马上有，
เหมือนว่าเขาไม่ต้องเป็นภาระอะไรทันที
不用有什么负担，
ต้องมาฝึกตัวเองกันแบบนั้นแบบนี้ไม่ต้องฝึกเลย
食啊，照顾自己啊，都不需要。
เหลืออย่างเดียวโปรดไปเรื่อยๆ
就只有不断不断的度化人而已。
เราอย่าไปมองตรงที่ว่าใครเขาใช้วิบากอย่างไรสัตว์โลกเขาใช้วิบากกันแบบไหนอย่างไร
不要去看他受什么业，众生受什么业，你别去看那个，
อย่าไปมองตรงนั้น มีหน้าที่สรุปจบให้อย่างเดียว
你只有帮助的结束的职责。
เขามีเหตุเขามีปัจจัยของใน
他有这个因
สมุทัยเรื่องไหนมาเขาก็ต้องเสวยผลของมันเป็นวิบาก แต่อย่าไปมองตรงนั้น
所以他得受这方面的业，你别去看那部分那个成果，
สรุปจบให้อย่างเดียว
就只是帮助那个结束。
ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไปด้วยกันเลยสรุปจบให้อย่างเดียว
无关，就是总结的帮助去结束，
อย่าไปหลงมองตรง
不要你
วิบากใครเป็นยังไงอย่างนี้อย่างนั้นหลงลายไปเข้าไปเรื่อยหลงทางไปเรื่อย
不要你跟着条件一直的
ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไปด้วยกันเลย
不共同一起的
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับกรรมไม่เกี่ยววิบาก
业障无关，说是报
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับอะไรไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง
无关的，
ไปด้วยกันเลย
全部一起，
นั่นแหละก็ มีมดสรุปให้
这就是业。
เขาจะมีกรรมมีวิบากกันแบบไหนอย่างไรเขาจะใช้กันอย่างไรก็อย่าไปมองตรงนั้น
又受什么样的
จบให้อย่างเดียวสรุปจบให้อย่างเดียวสังสารวัฏนี้
帮助的总结。
รู้ไปก็ไม่เป็นประโยชน์
你就算知道了也没什么，
จะรู้ไปก็เขาต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
你就算知道了，他也得是照着这样子受，
มันวิบากเขา
因为是他的
ถึงจะรู้ไปแต่เขาก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันเป็นวิบากเขา
这是
อย่าไปมองตรงนั้นมีหน้าที่จบช่วยอย่างเดียวจบให้อย่างเดียว
你就只有帮助的结束的职责，
ไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง
抓住不抓住的本身，
ไปด้วยกัน มันก็ล้างกันไปเอง
这样它会拉人清醒。
ถ้าไปมองตรงกรรมก็เกิดกรรม
如果你去看那些业力，
ถ้าไปมองตรงวิบากก็เกิดวิบาก ตัวมองนั่นแหละก็เกิดวิบากไปด้วยตัวมองก็เกิดกรรมไปด้วย
本身也会造业。
ถ้าไปรู้กรรม
如果你去知道那个业
ก็เกิดกรรมก็ตัวรู้ก็เกิดกรรมไปด้วย
你自身也是是在业力，
อย่างเงี้ย
是在造业。
ดังนั้นมีหน้าที่
所以你只有帮助同住的职责，帮助的减掉的职责，减掉这个职责的
ตัด ตัวตัดเอง ให้อย่างเดียวจบตัวจบเองให้อย่างเดียว
这个结束本身的
ก็เหมือนกับสรรพสัตว์ไปมองพุทธะอย่างเงี้ย
就像众生看佛，
ไปมององค์พุทธะมององค์มหาบารมี
去看诸佛世尊，
การไปมอง แล้วมันไม่ตัดตัวตัดเองมันไม่ไหม้ตัวไหม้เองไปด้วยกันการมองก็เกิดกรรมแค่ดูนี่ก็เกิดกรรมแล้วแค่รู้ก็เกิดกรรมแล้ว
你光是看已经造业了，
เหมือนกันหมดทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนกันหมด
已经也就造业了。
ตัวดูเป็นกรรมในตัวดูตัวรู้เป็นกรรมในตัวรู้เอง
都是一样的，这个看的本
ทำไมสรุปเนื้อหาตัดตัวตัดเองไปด้วย
同步的一切
ทำไมสรุปเนื้อหาไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปด้วย
化
การดูก็เกิดกรรมในตัวดูการรู้ก็เกิดกรรมในตัวรู้
看起自身就是造
และไหนจะปรุงแต่งต่อจากตัวรู้ตัวรู้ไปอีก
业，就是造业。
ดูแล้วเห็นแล้วคิดต่อวิจัยต่อวิจารณ์ต่อก็เป็นกรรมปลีกย่อยแตกกิ่งก้านสาขาเป็น
接下来
แห่งต้นต้นแห่งกรรมไปเรื่อยๆวิบากกรรมไปเรื่อย
选择那么这个业的这个
ไม่ตัวไม่เองไปด้วยกันไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไปด้วยกัน
变，
มันจะดับล้างพร้อมกันไป
就得
คลายช่วยหลุดช่วยพร้อมกันไป
也无关也无关，这样消费
เท่านั้น
方式的消散和
แล้วอุปโลกจบช่วยสังสวัสดิ์เท่านั้น
通过如来当时的结束了这个
ใครมันจะไปรู้ว่ายิ่งรู้ก็ยิ่งเป็นกรรม
谁会知道呢？你越知道就是
เนาะ
越造业，
ใครมันจะไปรู้ว่ายิ่งเข้าใจก็ยิ่งเป็นกรรม
越知道越是造业。
เมื่อแต่อะไรกับอะไร
是只顾着什么和什么？
ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไปด้วยกันถ้าอย่างเนี้ยก็ดับล้างไปพร้อมตาหูจมูกลิ้นกายใจดูรู้เห็น
六
นอกในก็ล้างพร้อมไปดับล้างพร้อมกันไป
就要建立同步的这件心，也就是空心。
แล้วมันจะ ไม่ให้กรรมมันเยอะได้ยังไง